เอ๊ะ ทำไมเพื่อนคนนั้นไถลลงสไลเดอร์ปรูดปราด ส่วนหนูไถลเอื่อยเฉื่อยยังกับเต่าคลานเลยนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูจะมาไขปริศนาสไลเดอร์ให้กระจ่าง เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมบางคนไถลเร็ว บางคนไถลช้า นั่นก็เพราะว่าแรงเสียดทานนั่นเองค่ะทุกคน ลองนึกภาพตามนะ ผิวสไลเดอร์กับกางเกงของเราเหมือนเพื่อนซี้ที่พยายามจะขัดขวางไม่ให้เราลงไปเร็วๆนะคะ ถ้ากางเกงของเราทำจากผ้าที่ลื่นๆ อย่างเช่นผ้าไหม หรือผ้าซาติน แรงเสียดทานก็จะน้อย เราก็จะไถลลงไปปรูดปราดเลย แต่ถ้ากางเกงของเราทำจากผ้าที่หนาๆ อย่างเช่นผ้ายีน หรือผ้ากำมะหยี่ แรงเสียดทานก็จะเยอะ เราก็จะไถลลงไปช้าๆ เหมือนเต่าเลยไงล่ะ แล้วพื้นผิวสไลเดอร์ก็สำคัญนะ ถ้าสไลเดอร์มันลื่นๆ เงาๆ ก็จะไถลง่าย แต่ถ้าสไลเดอร์มันขรุขระ มีรอยเยอะๆ ก็จะไถลยากขึ้นค่ะ เหมือนเราเดินบนพื้นเรียบๆ กับเดินบนพื้นทรายนั่นแหละ สนุกใช่ไหมล่ะทุกคน ถ้าชอบเรื่องสนุกๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วทุกคนเคยสังเกตไหมว่า ตอนที่สไลเดอร์เปียกน้ำเราจะไถลเร็วขึ้นกว่าเดิมอีก นั่นเป็นเพราะอะไรนะ ลองไปคิดกันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมแชร์เรื่องนี้ให้เพื่อนๆที่ชอบเล่นสไลเดอร์ด้วยนะ